ขอพิกัดและรีวิวกระเป๋ากล้องที่ผมใช้ในคลิปหน่อยครับ จัดไปฮะ นี่ก็คือกระเป๋ากล้องยี่ห้อ Gravity Move นะครับ เป็นรุ่น Reform sling นะฮะ เล็กแต่ว่าจุของได้อย่างลงตัวที่สุดในการใช้งานประจำวันนั่นเองนะครับ เปิดออกมาเนี่ยคือกว้างมาก จะเห็นว่ามันมีการแบ่ง partition ไว้ด้วยนะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับมีช่องหลากหลาย มีรูใส่ปากกาด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ยังใส่ของได้อีกที่ด้านหน้าตรงนี้นะ ก็จะมีซิปเก็บของไว้อีกนะฮะ ข้างหลังในตรงนี้นะ จะมีช่องลับเอาไว้ให้เราด้วยนะครับโอเคที่ด้านหลังก็จะมีซิปใหญ่อีกซิปหนึ่ง ข้างในก็ยังมีซิปอยู่ตรงนี้อีก สามารถใส่น้ำได้ ใส่ขวดประมาณขวดเล็กกว่านี้ขวดที่มันสั้นๆอย่างเงี้ยนะ แล้วข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถใส่ขาตั้งกล้องก็ทำได้เช่นกันครับ อย่างในคลิปเนี่ยผมจะใช้กล้อง Fuji Instax นะ ก็จะใส่ไปตรงกลางเลย แบตกล้องหูฟังกระเป๋าตังค์ใส่ไว้ข้างในอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เจ้ากล้องในการ vlog ก็สลับสับเปลี่ยนแบบนี้ ใช้ตะขอตรงนี้เนาะการไปไหนมาไหนก็จะห้อยไปนิดหน่อย แต่ว่ามันสามารถหยิบเข้าออกได้อย่างง่ายดายนะครับ มันสามารถสะพายได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพายข้างสะพายเฉียง แล้วก็คาดเอวนะครับ เหลือมากๆนะครับ ในการใช้งานทุกๆวัน